พ่อเปานอนกับ
โอ้ โอ้ นี่เสียงดังได้จ้ะ ปกติ นั่น นอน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 
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ ดูมิ่งน้อยนอนแล้วนะคะ กำลังชาร์จแบตค่ะมิ่ง เดี๋ยวแม่เจี๊ยบ อย่าพูดเสียงดังนะคะ แม่เจี๊ยบบอกแม่เจี๊ยบค่ะ <laughs> ตอนนี้มิ่งน้อยกำลังชาร์จแบตนะคะ อะไร แล้วใครไปนอนอยู่ข้างๆมิ่งอะฮะ ใครนั่น ใครไปนอนอยู่ข้างๆมิ่งอะ เอ้า ผู้ใดไปนอนอยู่กับข้างมิ่งอัน พ่อเปาตัวนั้น โอ้ ไปนอนเมืองลูกชายนอน ว่าแม่นอนหลับนำลูกชายเหรอตินั่น ดูนะคะ โอ้ย พ่อเปานอนกับมิ่งนะคะ
เว้ย เว้ย
อย่าเสียงดังสิ แม่เจี๊ยบไม่ได้เสียงดังเลยนะ
กลัวเสียงดังเลย
อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง
กลัวสิกล่อมนอนหลับ
เด้
แม่น
โอ้
โดน
พ่อเปามานอนกล่อมมิ่งคือกันบ่
แม่น
โอ้
กลัวสิหลับ เพิ่งล่ะ
อย่าเสียงดัง
นอนอ้าปากซีวี มึง อ้าปากซีวี นอนนี่แหละ สบายสบาย นอนข้างใน นอนข้างนอกบ่ได้ เดี๋ยวมิ่งสิทับ
พ่อเปามานอนกล่อมมิ่งนะคะ มิ่งหลับแล้วนะคะ โอ้ย ขี้ดื้อ ขี้ดื้อขี้ซนนอนแล้วค่ะตอนนี้
อืม
<laughs> คุณแม่ คุณแม่อย่าเสียงดัง
เบิ่งเบิ่งมา โอ้ย เหนื่อยใส่หน้ากัน นอนแล้ว
โอ้ย ช้างน้อยชาร์จแบตค่ะ ป่วนแต่เช้านะคะ ป่วนแต่เช้าตอนนี้ขอชาร์จแบตก่อนนะคะ ท่านอนคือกันเนาะ หน้าตาพ่อเปากับไอ้น้องมิ่งคือกันแท้มิ่ง
ผู้ใดเฮ็ดชีวิตนี้
แล้วก็บ่นอนจักเทื่อ
อืม โอ้
เดี๋ยวแนวกินมาให้คุณแม่แหน่เปา
อืม
แนวกินนะ
อืม
หญ้าอ้อย
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าเสียงดังได้จ้ะ เดี๋ยวก็ตื่น นี่นั่น
เห็นบ่ เห็นบ่
นั่นนั่น
นอนต่อ นอนต่อ นอนต่อลูก นอนต่อ นอนต่อ
นะ เดี๋ยวข่อยพานอนก่อนเดี๋ยว
<laughs> นอนคืน โอ้ย ตื่น
นอนลงนอนลง
โอ้ยดีใจหลายพ่อเปา
นอนลงนอนลง
พ่อเปาอยู่ใกล้ เอาพ่อเปานอนนำเร็ว
นอนลงนอนลงนอนลง
ๆนอนลง นอนต่อ นอนต่อ เห็นบ่ บอกว่าอย่าเสียงดัง
โอ้ยตื่นเหรอ
<laughs>
โอ้ย
คุณป้าเสม คุณป้าเสม
สิไปเอาหญ้าบ่ได้ตื่นเลย
โอ้ย พ่อเปากำลังสิไปเอาหญ้ามาให้คุณแม่หางดี กำลังสิไปเอาอาหารมาให้คุณแม่หางดี มิ่งตื่นเลย นอนต่อลูก นอนต่อ นอนต่อ เอ้ย จั่งใดลูกโพโบเพเวขึ้นเลยวันนี้แหม ตาอ้วน นอนต่อลูก นอนต่อ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวน้องมิ่งก็นอนต่อนะคะ ตอนนี้ขอเติมพลังก่อนครับ เติมพลังแล้วก็สิไปชาร์จแบตเด้อครับ มากล่อมลูกชายนอนต่อเด้อเจ้าเด้อ ลูกชายตื่นเลย เติมพลังก่อน ให้พ่อเปาพานอน
เอานอนลงนอนลง
พ่อเปาสิพานอน
นอนลง
นอนต่อเลย
นอนลง นั่งลง นั่งลงกันนั่ง นั่งลงดิ
พ่อเปาจะกล่อมนอนต่อนะคะ
นั่ง นั่งลง หามิ่งนอนกันนั่งลง มานั่งนั่ง นั่งดิ นั่งกัน นั่ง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 ลงดินั่ง นั่งพับเพียบ พับเพียบ นอนลง นอนลงดิ
นอนต่อนอนต่อลูกนอนต่อ
นอนลง นอนลง
พ่อเปาก็นอนนะหมาพ่อเปาก็นอนลงอ่ะ
นอนดี นอนดีก่อนน่ะ นอนดีๆก่อนอย่าโค้งสูง นี่ตัวเตะ
<laughs>
เอานอนดีๆนอนลงดี นอนลงดี
นอนดีๆมาลูก
นอนลงนอนลง นอนลง
เออโอ้ย
ลูกอะไรเออ
โอ้ย
นอนลงนอนลง
โอ้ยโอ้ย
นอนลงกัน
พับเพียบ
นั่งลง
พับเพียบลูก
พับเพียบลง พับเพียบ พับเพียบก่อน เอาพับเพียบพับเพียบไปดิ พับเพียบไปดิ พับเพียบ
เออนอนลงนอนลง
เอาลง เอาลง เอาลงนั่งนอน
นอนลงวันนี้
เอาลง
อ้า
เออ
วนอนต่อนอนต่อแล้วครับผมสินอนต่อแล้ว
อ๋อ
อ่ะพ่อเปากล่อมให้หลับเด้อบัดทีนี้เด้อ
เออ
กล่อมให้หลับเด้อบัดทีนี้เด้อ
เอานอนลง นอนลงดิ เอาลงกัน เอานอนลง
โอ้ยสินอนทับเอออยากนอนตักพ่อเปาแหมนอนตักพ่อเปาได้บ่
เอานอนลงนอนลงเออดิ
โอ้โห ดูดูดู โอ้ยขี้อ่อนเนาะ อยากนอนตักพ่อเปาเนาะ
เอานอนลงดินอนลงนอนลงกัน นอนลงกัน
อยากนอนตักพ่ออยากนอนตักครับโอ้ยสิกัดขาเรา
เอานอนลงดิ
โอ้ย
นอนลงดิ
นอนลงนอนลงนอนลง
นอนลง นอนลง
นอนนอนโอ้โอ้ทับนมเม็ดเด้อ
เอานอนลงนอนลงนอนลง
นอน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 
นอนเลย
มานอนครับ
เออ
โอ้ย
กูหาเหลี่ยมอยู่
นอนทางใดดี
เอานอนลงนอนลงนอนลงกัน หาเหลี่ยมหาลายอยู่ เอานอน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 เอาเปรียบเอา นอน
นอนนอนนอนพ่อเปานอนแล้วเห็นบ่นั่น
เอาลง นอนลง
เร็ว
นอน
กล่อมลูกนอนเด้อเจ้าเด้อ
ตัวลงเออ
หลับเลยบัดนี้หลับ
เอา
หลับตาเลยบัดนี้
ต้องให้เฮามานอนเฝ้าอีก สิหลับง่ายอยู่บ่นี่
<laughs> หลับง่ายบ่เจ้าเป็นคนเฮ็ดให้ลูกช้างตื่นบ่เจ้า กล่อมให้หลับเด้อบัดนี้เด้อนอนต่อเลยเด้อมิ่งเด้อ
เอา
ดูนะคะว่าจะหลับต่อไหมนะคะ พ่อเปากล่อมถูถูขาหน่อยครับ เออ เกาข้อเกาข้อเกาข้าง <laughs> เออ สิหลับบ่หลับต่อบ่ มาดูนะคะ จะหลับไหมนี่ ตอนนี้มิ่งก็เริ่มจะหลับแล้วนะคะ ตอนนี้พ่อเปากล่อมเริ่มหลับแล้วนะคะ
เดี๋ยวลุกนอนดิ
<laughs> เมื่อกี้ก็สิหลับอยู่มิ่งลุกขึ้นมาหยังลูก ฮะ
ชาร์จเบิด เบิดแล้ว
<laughs> นอนลงนอนลงแล้ว
เอาลงดิเอาลงเอาลง เอาลง ว้าว ว้าว ตื่นตัวตื่นตัว โอ้
โอ้โห สุดยอดเลย
เอาลง
<laughs> อยากนอนตักเนาะ โอ้โห ดูอ้อนนะคะ อยากนอนตักพ่อเปา ดูค่ะ อือหือ
โอ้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  โอ้
นอนตักพ่อเปาหน่อย นอนตักพ่อเปาแน่
โอ้ตัวนี้แห้งเลย โอ้เปลี่ยนทำเล นอนตื่นแล้วมานอนแล้ว ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับคำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ ลากันแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ